และแล้วก็มาถึงแล้วนะคะที่เราจะได้เล่น map Evade EP สองนะคะ ถึงแล้วนะคะ เย้ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมไม่ทัน เพราะว่า Brookhaven อัปเดตใหม่ Brookhaven อัปเดตใหม่มาตั้งแต่ สิบหก สิบหก พฤศจิ พฤศจิเดือนนี้แหละ เออเนาะ เนาะ พฤศจิเดือนนี้เนาะ โอเค โอเค วันนี้เสียงเราอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะคะ วันนี้น้ำมูกไหล วันนี้น้ำมูกไหลนะคะ แต่ว่าทุกคนคงสงสัยนะว่าทำไมถึงทำคลิปโดยที่เป็นหวัด อ๋อ เราต้องอัพคลิปทุกวันนะเดี๋ยวเพราะว่า เพราะว่าทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเลิกกดติดตามเราไงวันนั้นอ่ะจำได้เลย เราไม่เคยอัพคลิปเลย แต่ว่าไม่เคยเลย เราก็เลยจะ แล้วผู้ติดตามเราเกือบลดลงอ่ะ อืม เราก็เลยต้องอัพใหม่ไง โอเค ไป เรา เรามาเล่นกันเลยนะคะ โอเค ไป วิ อันนี้คือที่สูงเลยอยากไปอ่ะ เออ อืม อะไรอ่ะ อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอีก โอเค ไป อ่ะ เดี๋ยวก่อน อุ๊ย ลืมปิดเสียง โอเค เมื่อไหร่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเรามา มาแล้วนะทุกคน โอเค ไป EP สอง EP สองของเรานะคะ EP สองของเราวันนี้เราทำประมาณ วันนี้เราทำก็น่าจะต้องยาวเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาทำนะก็ อืม นั่นแหละ ทำไม่ค่อยยาวนะคะ ทุกคนก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ เอ่ม ห้าเดือน ห้าเดือนที่แล้วว่าเราทำแบบว่าวิดีโอแบบสั้นๆใช่ปะเออ แต่ว่าตอนนี้เราทำยาวมากแล้วอะ ตอนนั้นเรา ตอนนั้นน่ะที่เราเล่น Roblox เรายังทำแบบว่ายังทำตัดต่อไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เราตัดต่อได้แล้ว เพราะว่าเราใช้แอป CapCut เราใช้แอป CapCut นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ผู้ติดตามสองสามร้อยสิบสี่คนแล้วก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กดติดตามเรานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูช่องเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยไม่ต้องเสียเวลา เทปค่ะ เสียงเราไม่ค่อยดีนะคะ เป็นหวัดอยู่ โอเคค่ะ อะไรเนี่ย อุ๊ย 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 ตรงนี้มันซ่อนตัวได้นะ เออ ตรงนี้ซ่อนตัวได้ ตรงนี้ซ่อนตัวได้ เออ โอเค โอเคค่ะทุกคน เอาอะไรอะ เครื่องค้าง เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ โอเค เครื่องกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราบอกว่าน่าจะต้องทำคลิปไม่ยาวเนาะ แต่ว่าถ้ามีเวลาก็ทำคลิปสนุกสนุกไปนะคะ เออเนาะ เราทำคลิปเก้านาทีนะคะ โห ตอนนี้เราเพิ่งทำคลิปสี่นาทีเองอะทุกคน โอเค เราดู รู้ไหมว่าเรารู้ได้ไง เพราะว่าเราดูตรงที่อัดหน้าจอ ฮ่าฮ่า ติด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  อ้าว อะไรอ่ะ ตัวอะไรมา อุ๊ยฝาแฝดหมาป่า มาแล้ว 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 มันมาแล้ว เออ มันมาแบบว่า อ้าย เออ เราจำได้ว่าตอนบัตรตัวเนี้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอะ ไปไปไป รอดชีวิต โอเค อะไรอะ อะไรอะ อุ๊ย อุ๊ย กระโดดได้เหรอเพื่อน โอเค ตรงนี้ก็น่าจะคงกระโดดได้เหมือนกัน ตึง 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 อ้าว With me you ว้าวว้าวเยอะ โอเค พูดภาษาอะไรเนี่ยเรา โอเค โบโบโกรธ โอเค โบโบไม่พอใจ โบโบเราขอโทษนะ เออ โบโบเราขอโทษ โบโบเป็นไรโกรธอะโบโบ โบโบเป็นไรโกรธ โอเค ที่เราเห็นที่ทุกคนเห็นเรายืนอยู่อย่างอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เออเนาะ ตอนนี้เราอัดคลิปมากี่นาทีแล้วคะ เอ่อ ตอนนี้เราอัดมาประมาณหกนาทีแล้ว หกนาทีสี่สิบห้านาที ไม่ต้องสงสัยนะคะ วันนี้เราอัดสิบนาที ไม่ใช่ วันนี้เราอัดสิบเอ็ดนาทีเนาะ โอเค โอเคปะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนนะ อุ๊ย ทำไมเราเปลี่ยนมืออย่างเงี้ยโอ๊ย ตก ตกตุย ไป โอ๊ย เราเราเราตกตลอดเลย อุ๊ย เจอรถ เจอรถใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เนาะ ใช้ไม่ได้อะ ปกติมันใช้ได้นะคะ เนี่ย ปกติมันขับได้นะคะ แต่ว่ารถมันน่าจะเสีย โอเค นี่เราเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ แบบนี้ใครเคยเล่นบ้าง แบบอีเวท แบบอีเวทคนคนเล่นเยอะนะคะ ว้าย เรามี เรามีคนดูแค่สามร้อยกว่าคนเองอะ แล้ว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 ไม่มีใคร แล้วแล้วแล้วไม่มีใครมาคอมเมนต์คลิปเราเลยอะ ยกเว้น เออ ยกเว้นป้าของเรานะคะ ป้าของเรามาคอมเมนต์ตลอดเลยอะ เออ อุ๊ย อุ๊ย ขึ้นที่สูงมาก ขึ้นที่สูง อย่างนี้ก็เต้นได้เลย ไป ตก ต้องเสียเวลาขึ้นอีก โอ้ย เกือบตก โอเค รอดชีวิต สุดครั้ง โอเค ไป เราได้ตังค์มาสามร้อยสามสิบเจ็ด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นกันเลยค่ะ จะบ บอกว่าเราเล่นอีกตาเดียวนะคะ เราก็จะไปแล้วนะคะ บอกแล้วว่า วันนี้ทำคลิปไม่ยาวนะคะ วันนี้เราทำคลิปไม่ยาวเลยนะคะ แบบว่าวันนี้ทำคลิปไม่ค่อยยาวนะคะ เพราะว่า มันไม่ว่างเออเออ ไม่เอาดีกว่า เอาอีกสองตา เออ เดี๋ยวคลิปมันไม่นานตัด เหลือเอาแค่สิบเอ็ดนาที โอเค เอาสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวมันตัดต่อไป เดี๋ยวเราตัดเราเดี๋ยวเราก็ต้องตัดต่อ แล้วก็ต้องมานั่งตัดต่อช้าอีกอะ เออ มันตัดต่อช้าเนาะ โอเค วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแล้ว เลิกไลฟ์แล้ว เออ ไลฟ์โดนแบน ไม่ได้ไลฟ์แล้ว มันสำหรับผู้ใหญ่ <laughs> เรายังเด็ก เราอายุแปดขวบ ไป เอาชีวิตรอดในสามนาที ไป โอเค โอเค ตอนนี้เราอัดมาประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ โอเค ไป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  โอเค ไป สบาย เฮ้ย วันนี้เราต้องทำคลิปยาวอีกดีกว่า เออ ทำคลิปยาว เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะคะ เดี๋ยวทุกคนจะติดตามกันแค่สองครั้งนะคะ เออนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะติดตามกันแค่สอง เดี๋ยวทุกคนจะติดตามเราแค่สองครั้ง อุ้ย เมื่อกี้เกือบกระโดด เมื่อกี้เกือบกระโดดขึ้นได้เลยอะ เออ อุ๊ย อุ๊ย ชอบของเพื่อนอะ เออ ให้เราลองว่างไหม โอ้ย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  โอเค ไป สิบเอ็ดนาทีแล้ว สิบเอ็ดนาทีแล้ว โอเค แล้วยังไม่ลาไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่า มันต้องทำคลิปยาวไง เดี๋ยวผู้ติดตามเราจะ เดี๋ยวผู้ติดตามจะติดตามแค่สองครั้ง เออ โอเค ปกติเราทำคลิป แบบว่าทำคลิปใช่ปะ ผู้ติดตามอ่ะ ไม่ได้แค่ติดตามครั้งเดียวนะ ติดตามหลายครั้งเลย เออ ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำคลิปทุกวันแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ติดตามลดอีก สาม ผู้ติดตามสามร้อยก็ดีแล้ว เออ ผู้ติดตามสามร้อยแบบว่า ก็ดี นะคะ ตอนนี้อัดมาสิบสองนาทีแล้วนะคะ เหลืออีกห้านาทีของเรานะคะ เหลืออีกสิบนาทีของเรานะคะ เพราะเราอัดถึงสิบสี่นาทีนะคะ ไป โอเค ไป โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อต่อไปนะคะ ยัง ยังทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะ ยังตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะคะ ยังทำคลิปได้แค่ตัดต่อเพลงอะค่ะ ทำคลิปมาตั้งปีหนึ่งหรือว่าหลายเดือนแล้วนะคะ เออ น่าจะหลายปีแล้วแหละ ทำคลิปมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามนะคะ ไป ผู้ติดตามเรายังไม่สอง สองล้านเลยอะ เออ ตอนนี้ผู้ติดตามเราเพิ่ง เอ่อ เออ สามร้อยคน โอเค เหลืออีกห้านาทีของเราแล้วนะคะ เหลืออีกห้านาทีเราจะไปแล้วนะคะ เราจะลาคลิปแล้วนะคะ เราจะเล่นอีกตาเดียวนะคะ ไป วันนี้ทำคลิปไม่ค่อยยาวเลยนะ วันนี้ทำคลิปแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยยาวนะคะ ถ้าทำคลิปยาวเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะตัดต่อไม่ค่อยทัน โอเค เดี๋ยวเราต้องวิ่งให้เร็วกว่านี้นะคะ โอเค โอเค สิบสี่นาทีแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ